สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้อากาศเริ่มหนาวนะครับ มีฝนโปรยมานะครับ ช่วงตี 3 ตี 4 นะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้านะครับ เช้านี้เริ่มเพิ่มเสื้อกันหนาวนะครับ อากาศเริ่มเย็นนะครับ พอเช้ามืดมีฝนโปรยลงมานะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศยามเช้านะครับ เช้านี้ก็คงจะยังไม่มีแดดนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้บ้างนะครับ ไม่มีใครกดให้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม